จูกาซิมไซสวัสดีครับ และนี่ก็คือผลงานของการตั้งกล้องดูปลากระโดด เชื่อไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเอาโทรศัพท์ตั้งกล้อง มากสุดได้แค่ 2 ชั่วโมงครับ และเราก็พลาดช็อตสำคัญสำคัญไปเยอะ แต่เนี่ยมันดีมากเลยที่เรามีกล้องวงจรปิด เพราะว่ามันง่ายและมันสามารถที่จะบันทึกภาพได้ต่อเนื่องทำให้เราไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ หรือว่าช็อตเด็ดๆของปลากระโดด หรือมีช็อตเด็ดๆจากสัตว์อื่น สิ่งอื่นก็มีได้ และนี่ก็คือกลางวันครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย ก็ไม่สามารถดูได้ เนี่ยกล้องวงจรปิดเดี๋ยวมาดู ตัวเดียวมีถึง 3 เลน ถ่ายทั้งกลางวันแต่กลางคืนได้ด้วย เก็บบันทึกภาพตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญเลยนะ สามารถกันแดด กันฝุ่น และก็กันฝนด้วย กล้องตัวนี้หมดห่วงเลยแหละ แถมติดตั้งก็ง่าย แค่มี cable tie มีทั้งสีขาวและสีดำเลือกได้ตามใจชอบเลย รัดกับตัวกล้องเข้าก็เสา เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว และเนี่ยก็คือมุมมองจากกล้องตัวเดียว ปิดท้ายกับวิถีชาวบ้านแบบนี้นะครับ กับการหาปลา ช่วงฤดูหนาวใกล้เก็บเกี่ยวอย่างเงี้ย เก็บมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าจุกอาซิมไซสวัสดีครับ
ដាក់ថងដែរតែងថាចាប់។